ตอนนี้
เขาจะมาดูว่ามึงทำอะไรกัน
น้องมานั่งให้กำลังใจพี่นะคะ
ไป ดูมอไซค์ด้วย
นั่งทำการบ้านไปด้วย
ไม่ทำการบ้าน
มั่นใจ
เข้าไปชิดตรงชิดหน่อย
พี่มากว่า พี่ขับเก่งและปลอดภัย <laughs> นั่งชิลค่ะ นั่งชิลทำงานด้วยนั่งด้วย
ไม่ต้องเลยไกลเอาพอดีพอดีเอาทำยังไง ก็ล้อล้อถึงก็เบรกเลย ไม่ต้องเลยหรอกแล้วก็เราก็ต้องถอยอยู่ดีถูกไหม พอล้อล้อเราถึงปุ๊บเราก็เบรกเลย แล้วก็หมุนพวงมาลัยหักล้อไว้เลยไง <laughs> อ่า เบรกตรงจังหวะแล้วก็หักเต็มที่ อืม แล้วก็ค่อยถอย
สามสอง
ตอนนี้ยังอยู่ในอำเภอพานอยู่นะคะ ถนนคนเดินวันนี้ไม่มีไม่มีตลาด
เอาให้ตรงรถให้ตรงให้ได้
เลยมาซ้อมขับใน
จะเลยไม่งั้นก็เบรกไม่ก็เบรกในจังหวะแล้วก็จะทำให้ตรงก็ได้
ตัว อำเภอพาน
ไปเลย
ตรงไหมเนี่ย
ตรงแล้วเอา
ไปไหนถอยเหรอ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเป็นที่เดิมอ่ะ มันจะมีมันจะมีลูกอมเปลือกลูกอมสีเหลืองๆอ่ะหนูใช้เป็นตัวตัว turn ก็ได้
ลูกอม
ตรงนู้นอ่ะ ตรงที่อยู่ตรงเสาอ่ะ วิธีการอ่ะ ถ้าเราไม่แน่ใจก็เบรกเบรกแล้วก็ ขยับนิดนึงมันก็จะรู้แล้วว่ามันจะเลยไม่เลย
อืม ลูกอมสีเหลือง
ที่เดิมแบบไม่ต้องเลยนะเอาไม่ต้องเลยเอาตรงพอดีเอาตรงล้อหลังพอดีแล้วก็หนูก็ หนูก็กลับรถเลย
อืม
อ่ะพอกลับรถเลยหักพวงมาลัยเต็มที่แล้วก็ถอย
ฟังไม่ฟัง
หักถอยแล้วก็พยายาม ทำให้มันค่อยๆถอยไปให้ตรงอ่ะ ไม่ต้องเร็วก็ได้เราก็ค่อยๆถอยแล้วหักพวงมาลัยให้ตรง เบรกหนึ่งจังหวะก็ได้เนี่ยเบรกหนึ่งจังหวะเลยแล้วเลยแล้วเนี่ยมันเท่ากับตูดเลยไปแล้วเห็นป่ะ หักพวงมาลัยคืน เอาหักคืนให้นั่นมันตัวตรงถอยไปหน่อย
ถอยเหรอ
ทำยังไงได้ให้ถอยมาตรงๆอ่ะอย่าอย่าเบี้ยวแบบเนี้ย จับจังหวะเอาอ่ะเบรกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร